วิธีการใช้อุปกรณ์ HandiHaler เริ่มจากการแกะแคปซูล แบ่งแผงแคปซูลออกตามรอยปรุ ลอกแผงตะกั่วออก จนมองเห็นเฉพาะเม็ดแคปซูลยาที่จะใช้เท่านั้น การใช้อุปกรณ์เริ่มจากเปิดฝาตัวเครื่อง โดยการกดปุ่มด้านข้างเข้าจนสุด เปิดฝาให้สุด และดึงปากกระบอกขึ้นจนสุด จากนั้นนำแคปซูลที่แกะแล้วบรรจุลงไป และปิดปากกระบอกให้แน่นจนได้ยินเสียงคลิก กดปุ่มด้านข้างและปล่อยเพื่อเจาะแคปซูลให้เป็นรูและพร้อมปลดปล่อยตัวยา จากนั้นหายใจออกให้สุดโดยอย่าพ่นลมหายใจเข้าไปในตัวเครื่องเด็ดขาด จากนั้นอมปากกระบอกให้สนิทสูดหายใจเข้าทางปากให้เร็ว แรง และลึก หากทำได้ถูกต้องจะได้ยินเสียงกลิ้งของแคปซูลภายในเครื่อง กลั้นหายใจประมาณ สิบ วินาที
Ten seconds later.
และหายใจออกทางจมูกช้าๆ หากยังเหลือผงยาสามารถสูดซ้ำได้จนผงยาหมดแคปซูล จากนั้นเปิดปากกระบอกออก และเคาะเอาเปลือกแคปซูลที่ใช้แล้วทิ้งออกไป ปิดปากกระบอกและฝาให้สนิท เพื่อเก็บอุปกรณ์ HandiHaler สุดท้าย ตรวจสอบแคปซูลที่ใช้แล้วว่าเคาะแล้วยังมีผงยาเหลือหรือไม่ ถ้าไม่เหลือผงยาแสดงว่าสูดได้ถูกต้องแล้ว หากเหลือผงยาไม่ต้องนำกลับไปสูดซ้ำ แต่ในการสูดครั้งต่อไป ให้สูดด้วยจำนวนครั้งที่มากขึ้นกว่าเดิม ข้อที่หนึ่ง แกะเฉพาะเม็ดยาที่ต้องการใช้เท่านั้น เนื่องจากผงยาในแคปซูลมีขนาดเล็ก หากโดนความชื้นในอากาศจะทำให้ผงยาจับตัวกันเป็นก้อนได้ ข้อที่สอง หากต้องการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ HandiHaler สามารถนำไปล้างได้ แต่ในการใช้ครั้งต่อไป จะต้องนำไปผึ่งให้มั่นใจว่าแห้งสนิทเสียก่อนนำมาใช้ครั้งต่อไป ข้อสาม ข้อสุดท้าย บ้วนปากและกลั้วคอทุกครั้งหลังจากใช้ยา